สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับน้องชูกุ๊กกิ๊กคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพูดจะพาทุกคนมาออกกำลังกายเบาๆที่บ้านนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาไปฟิตเนสหรือไปสวนสาธารณะในการวิ่งนะคะ สามารถออกกำลังกายเบาๆได้นะจ๊ะก่อนจะไปชมคลิปผู้ฝากกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครเพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกรีบไปกด subscribe ตอนนี้ก่อนเลยนะจ๊ะไปชมคลิปกันเลยค่ะ let's go โอเคค่ะทุกคนก็อันแรกก็คือจะเป็นการเหวี่ยงฮูลาฮุปนะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีสามารถหาซื้อได้นะคะ มันก็อันละไม่กี่บาทหรอกน่าจะอยู่มาสองร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าพูดจะไม่ผิดเนาะ เหวี่ยงไปวันละครึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีนะจ๊ะก็เหวี่ยงกันไปยาวๆเลยนะคะ วันนี้พูดจะเหวี่ยงไปกับทุกคนสามสิบนาทีนะจ๊ะ let's go โอ้เดี๋ยวขอขยับของแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวมันจะโดนมันจะร่วง โอเคไป ฉันเคยเก็บ ไปเลยค่ะยาวๆกันไป สามสิบนาที ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนาทีนะคะก็จะไปจบที่ เจ็ดโมงสิบนาทีนะคะ หมุนกันวันแรกอาจจะมีการเจ็บเอวหรือรู้สึก มันจะเจ็บช่วงสะโพกนะจ๊ะช่วงเอวช่วงเอวเนี่ยจะรู้สึกเจ็บแต่ถ้าหมุนกันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะไม่รู้สึกเจ็บนะจ๊ะพอรู้สึกเจ็บมากๆก็หยุดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็หมุนเริ่มหมุนใหม่นะคะ แต่เรานับเวลาต่อนะไม่เริ่มนับใหม่นะจ๊ะทุกคน หมุนหมุนกันไป สั่งให้รัก รู้หัวใจไม่ไหว กัน หัวใจก็ จะ ไม่เคยมี เธอ มันก็ไป หูดี โอเคค่ะทุกคนถ้าครบแล้วนะคะ ก็ไปกระโดดตบกันต่อนะจ๊ะ กระโดดตบวันแรกหรือในอาทิตย์แรกผู้ขอแนะนำให้แค่คนละสิบครั้งนะคะแล้วค่อยๆเพิ่มตามสเต็ปของตัวเองที่ตัวเองไหวนะจ๊ะ ขยับไปแบบที่เท่าที่ตัวเองไหวนะจ๊ะก็กระโดดตบไปสิบครั้งนะคะ ไปกันค่ะ let's go จัดแจงเสื้อผ้าให้ดีแล้วก็ไป หนึ่ง สี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ ครบนะคะทุกคนก็ค่อยๆขยับไล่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 สเต็ปขึ้นไปนะจ๊ะ อันสุดท้ายที่ผู้จะขอแนะนำในการทำอยู่บ้านได้คือท่าแพลงค์นะคะ ก็ขอแนะนำเหมือนเดิมขอแค่สามสิบนาทีในแต่ละวันละวันละวันนะจ๊ะ จนครบหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ขยับขึ้นไปตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วแต่สถานะแล้วก็เวลาของแต่ละบุคคลนะจ๊ะไปทำท่าแพลงค์ let's go โอเคค่ะทุกคนในอันดับแรกนะคะทุกคนต้องหาพื้นที่กว้างๆนะคะเพื่อให้ตัวเองสามารถนอนเรียบไปกับพื้นและนำขาทั้งสองข้างชันขึ้นมานะคะ แล้วแขนด้านหน้าตัวเองก็ยกตัวเองขึ้นนะจ๊ะจะเป็นเรียกว่าท่าแพลงนะคะทำไปทั้งหมดสามสิบนาทีนะคะ เริ่ม let's go ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็นอนลงสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ยกตัวเองใหม่นะจ๊ะ ค่อยๆทำไปนะคะ พวกก็ใช้วิธีการยกทีละนิดละนิดละนิดเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนทำแบบนี้ไปด้วยกันเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะเดี๋ยวเราจะมาลดน้ำหนักไปด้วยกันนะจ๊ะอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนในหนึ่งเดือน ลดน้ำหนักกันได้เท่าไหร่นะคะมาบอกคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้นะคะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ Lady go บ๊ายบาย.